อรุณสวัสดิ์วันใหม่ ขอแนะนำมอคค่า The Boss กิจกรรมทุกวันนะคะมอคค่าก็จะมาวนๆนะคะ อยู่ที่อาหาร สิ่งที่คุณแม่ต้องทำเป็นประจำคือ อาหารค่ะ ลูกวนๆนะลูกวนๆไม่เคยเห็นกล้องของมอคค่า หน้าที่ต่อไปนะคะ อยากอยู่กับแม่ตลอดเวลาเลยลูก ไปไป Hello, good morning everyone. Walker is here. คือด้วยความที่เราโดน lockdown นะคะ เราก็เลยจะต้องมาทำสวนส่วนตัวเองนะ จริงๆไม่ได้เพื่อตัวเองอย่างเดียว เพื่อเพื่อคนนี้ด้วย ดูชิลมากเลย คือหญ้าเนี่ย ปลอม หญ้าปลอม ชีวิตวันๆก็เป็นแบบนี้นะคะ work from home อยู่ที่โต๊ะตัวเอง แล้วก็ลูกก็จะบางวันก็อยากออกไปข้างนอกบ้าง บางวันก็จะร้องว่าอยากเข้ามาข้างในค่ะ บางวันก็อยากออกไปข้างนอกอีก <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ ทำทุกวัน อืม อยากออก มอคค่าอยากออกเลยลูก นะ <laughs> ชิวเหรอลูกแม่ ไม่เข้าด้วยใช่ไหม อยากอยู่ตรงนั้นใช่ไหม จัดไป <laughs> อยากเข้าแล้วเหรอ ใช่ไหม แม่รู้ใจหนู หนูอยากเข้า ท่านี้เลย มา เข้าไหม เข้า นี่ นะ อันนี้คือความที่อยู่กับแมวมานาน ต้องเข้าใจกัน นี่แหละ สภาพการทำงานของอาเจ้นะคะ ทุกวันเนี่ย ก็คือจริงๆแล้วออฟฟิศก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่แบบทำงานเป็นโต๊ะทำงาน แล้วก็บางวันก็จะออกมาใช้เวลากับน้องแมวข้างนอก น้องแมวก็นะ enjoy มาก นี่ คือเป็นสภาพคนแบบว่า lockdown ความสุขของมอคค่านะคะ นางก็จะมุดเข้าไปอยู่ในช่องของนางเนาะนี่คือความรักที่แมวมีให้นะคะ เขามักจะกัดค่ะ <laughs> อร่อยเหรอ นี่ค่ะ แหมขึ้นกล้องชนะ <laughs> อารมณ์เนี้ยค่ะ อยู่กับแมวเนาะ ก็จะมีเสียงที่สองเสียงที่สามคุยกับแมวนะคะ แต่นะ เดี๋ยวตอนทำอะไรนะ เอาเบื่อแล้วเหรอ ไปกกตัวตรงนั้น <laughs> อารมณ์ไหนเนี่ย ทาสแมวนะคะ <laughs> Hello boy.